สวัสดีจ้า มื้อนี้แอนสิมาเฮ็ด อ่า ข้าวต้มหมูสับเนาะจ้ะ เครื่องปรุงแอนก็สิมีง่ายง่าย บ่ แอนบ่ได้เฮ็ดน้ำซุปอิหยังหลายก็คือ เพราะมันเป็นง่ายง่ายเนาะจ้ะ ก็สิมีผงไก่ มีเกลือ เราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้า แอนได้ใส่หมูลงไปเนาะจ้ะ ต้มบางส่วน ต้มจน อ่า ข้าวต้มเดือดแล้วจ้ะ แล้วก็อีกบางส่วนแอนสิเอาเข้าไมโครเวฟแล้วก็เอามาโรยหน้าตอนเฮ็ดกินเนาะจ้ะ จ้า ข้าวต้มก็เดือดแล้ว เดี๋ยวแอนสิเอาไข่เข้ามาลวกในนี้ได้เลยจ้ะ บ่ต้องลวกโดนจ้ะ เดี๋ยวตักไข่ออกไปพักไว้นะจ้ะ ข้าวต้มสุกแล้วจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ ปิดไฟ เฮ็ดกินง่ายง่าย เราบ่ต้องไปพิธีรีตองหลาย เพราะว่าเรา มันบ่มีให้ไปซื้อน่ะจ้ะ ก็ต้องเฮ็ดกิน มีหยังในตู้เย็นก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะ บ่ต้องเรื่องมาก กินได้คือกัน แซ่บคือกัน พริกป่นบ่พอ ขอใส่พริกป่นอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ มักกินเผ็ด กินหยังก็ต้องกินเผ็ด ถ้ากินผู้เดียวสิกินเผ็ด เพราะว่าลูกกับผัวเพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดปานใด ถ้าแอนกินผู้เดียวก็สิจั่งซี้ล่ะ ใช้ได้อยู่เดะล่ะ เฮ็ดแบบง่ายง่าย อืม แซ่บ ใส่พริกใส่น้ำส้มเข้าไปก็แซ่บ บ่ได้ต้มน้ำซุปไว้ก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดง่ายง่าย ใส่ผงปรุง ปรุงรส ผงไก่อะจ้ะ แซ่บคือกัน แล้วก็มันสิออกรสเค็มของอัน อิหยังก่อ หัวไช หัวไชโป๊ป่ะจ้ะ สิออกรสเค็มของหัวไชโป๊ เฮ็ดกินง่ายๆเนาะจ้ะ บ่ค่อยต้องไปพิถีพิถันมันนักหนาดอก เราเฮ็ดกินผู้เดียว หยังแอนเฮ็ดหยังออกมา แฟนเพิ่นก็กินนำได้หมด <laughs> แม่นบ่ให้เพิ่นกินเพิ่นก็ขอซิมจั่งซี้จ้ะ แต่ว่าน้องโอเว่นเนี่ย น้องโอเว่นนี่สิเป็นคนเรื่องมากจักหน่อยเรื่องการอยู่การกินเพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะ สิบ่สิบ่กินง่ายๆสิเลือก แต่ว่าเห็นกินอันแกงกะทิได้นี่ก็ชื่นใจแล้วเดะนี่ เพราะว่า ตอนแรกแรกเลยแอนเฮ็ดแอนเฮ็ดกินแต่เจ้าของ บัดนี้เพิ่นขอซิมเพิ่นก็เลยมักเพิ่นเลยว่ามื้อหลังเฮ็ดให้กินเด้อว่าซั้นก็เลยเฮ็ดให้ อืม Box, what you want? Want to go play outside? หืม มึงหมาด้วยนะ You want to go play outside? หืม You want to? อยากออกไปข้างนอกจั่งใดบุ เดี๋ยวสิพามันออกไปย่างเล่นข้างนอกอยู่จ้ะ Yeah. น่าฮักน่าฮักขี้อ้อนพู้นน่ะ Hi.